สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องป้องปายสุภูสุคนครับเทพชัยม่วนซื่นทีวีครับมื้อนี้มาแซ่บๆนำกัน อ่อมปูกับลาบปูครับ ปิ้งเขียดโอ้ยอาหารเช้าครับพี่น้องมื้อนี้มามา หอดเวลาแล้วพี่น้องหิว มาพี่น้องครับแซ่บๆนำกันครับ เราก็หนึ่งไม่ไม่ฮ้อนๆโอ้ยคักขนาดเลย ทั้งอ่อมทั้งลาบเลยมื้อนี้ ได้ปูมาหลาย นะครับ ยายเราก็เลยออม แล้วก็มาลาบพร้อม อืม เอา เอาลาบก่อนเนาะโอ้ย ผักกะ อืม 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 ขอท่าขอท่า เกลือบ้านเฮา ใส่บักเขือ หัวหอมขาดไม่ได้ ของหมักอืม อืม อืมขอท่าเลย อืม ออมขอท่า เขียดแห้งครับ บรรยากาศดีครับเสียงเป็ดเสียงไก่ห้องคือเก่าครับอยู่ให้อยู่นะ ลมสีไว้ๆครับเช้าเนี่ย อากาศเย็นดี ออมใส่ผักหอมผักซีผักกาด ใส่ผักหลายๆครับมันแซ่บแบบบ้านเฮานะ อืม อืม ขันยัวดีเลยอ่ะ <laughs> อย่ายั่วเด้อ คนเห็ดครัวไปอยู่ซื่อๆหมดเลย อืม พอครัวไปธุระได้มั้ยเนี่ย อือหือกรอบดีแท้วะ ทอดเขียด สมัยก่อนเพิ่นปิ้งเอาตัว ซุมื้อนี้ก็รวดเร็วแล้วครับทอดเอาแซ่บคือกัน อืม บรรยากาศตรงไร่ตรงนาครับถึง ใกล้ทั้งกากัน อืม เล็งแท้ๆวะ ตัวใดเหรอ <laughs> ข้างป้าอ้อยพุ่นอยู่ บรรยากาศข้างหลัง สวยงามครับยามมื้อเช้า อืมคักขนาดว่าออม กับลาบปู คุยเอาคุยเอาผู้เฒ่าว่า กินกับบักเขือกึนพลอยน่ะบู๊ย อืม อืม เขือคุณสิพลอยป่ะ อืม ตัวนี้บ่พลอยครับ ตัวบ้านเพื่อซุยน่ะพลอย อืมตัวนี้บ่พลอย อืม อืม กลมกล่อมเข้ากันอมล้อม อืม ลาบปูครับมะเขือคืน เพิ่นว่า เนี่ย เขามาใกล้อีกแล้ว มันบ่นเดี๋ยววะ ทั้งจำทั้งคุยเอา ถือกันดีอยู่พี่น้อง อืมมะเขือเปราะ กับลาบปูเนี่ย เข้ากันอยู่ นั่นน่ะ อ่อมปูก็แซ่บ น้ำอ่อมเนี่ยโอ้ เสียงไก่เข้ามาไก่เข้ามาแล้ว <laughs> สงสัยอยากให้ต้มว่ะ เขียด อ้าว ว่าจะฝนตก จอกแจกในจักหน่อย ทีมงานไปหาแต่เขียดมาไว้ทารถ ได้เขียดมากันหลายก็อ้อม คนพ่อปนกับปน อันนี้จะได้หลายอยู่ เพราะว่าทั้งทอดทั้งปน ทั้งออมไปแล้ว ขาบไปแล้วเนาะ มันก็นะ คือกลมอมลำอยู่แล้ว สดทั้งผักสดทั้งเงินตอน อืม อืม ไก่ขามาไก่ขามาเว้ย ว้าย เล็งเขาเล็งเขาเว้ย ผักใส่ตัวพี่น้องนี่ไหม ยอดผักใส่อ่อนตัวนี้ไหม ยายเราเก็บมาให้ไหม กินได้เบิดละผักอ่ะ อืม เอาขันลงไป แซ่บๆบรรยากาศในมื้อเช้า ลมสีไวๆ บรรยากาศเย็นดี จ้ำก็ได้คุยก็ได้ แซ่บเบิด อืม กระถินริมรั้วเนี่ย กระถินขึ้นทินเนี่ยเห็นบ่ สดๆนี่ กระถินซ้อๆกันใหญ่หน่อยย่านว่าน่ะ กระถินสดๆ อืม อืมขอท่าแท้ปะ มันแซ่บ กระถินมันแซ่บสดๆ อืม ทอดเขียดกรอบ ทำกรอบๆ อืม อืมขอโทษขออภัยพี่น้อง อืม อืม น้ำอ้อมแซ่บอยู่ เดี๋ยวมีของหวานตบท้าย <laughs> เพิ่งเอามาให้ครับของหวานตบท้าย <coughs> แตงโมตลาด อืม เอา ลาบปู อืม อืม คุยลาบแล้วก็มาสดน้ำ น้ำอ่อมปูนี่แหละ เมนูปูมัน อืม กรอบดีครับ หากินยากเลยเขียด ฝนบ่ตกบ่ได้กินเนี่ย <laughs> ฝนตกกับทีมงานออกรถ ไหนมาต้มอยู่ไหนมาออมมาทอดอยู่ เขียด เอาหยอดผักใส่ นิดหน่อย ทั้งไก่ทั้งกา แตกสวดๆอยู่ให้อยู่หน้าครับ อืม อืม บรรยากาศดี แม่มือเศร้า ด้านหลัง อืม ขออนุญาตพี่น้องครับ พอแล้วจะบ่เนี่ย ของหวานนั่นปิดท้ายตัว ลาบปูกับแซ่บอมลำ อืมจะกินพริกถือกินข้าวคั่วหอมๆจังหน่อยอมลำแซ่บดี ต้มกับเข้ากัน อืมบ่แม่นต้มหรอกเป็นอ่อมปู แล้วก็ปิ้งเขียดครับพี่น้องครับเอา ปิดท้ายด้วยของหวาน ของผู้เฒ่า อืม อืม แดงดีอยู่ หมกหมูแดงดีอยู่หมกหมูตลาด ผู้เฒ่ากินกับข้าวแล้ว <laughs> ของหวานเด้ของหวานผู้เฒ่าเด้ เอาพี่น้อง ยิ้มแล้ว ลาบปูอ่อมปู อ่าทอดเขียดแล้วก็ปิดท้ายด้วยของหวาน บักโมกินกับข้าว <laughs> ของหวานผู้เฒ่าครับพี่น้องครับเอา สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอกราบขอบคุณทุกการติดตามครับ ขอบคุณขอบคุณในพี่น้องเด้อฝากตอนพี่น้องคือเก่าเหมือนเดิมครับ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้สักนี่ อยู่ดีมีแห้งสู่ผู้สุคนครับพี่น้องครับสำบายดีครับ